ค่ะสวัสดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าสีนค้าไทยมีตัวใดแด่ที่คนลาวมักนิยมใช้มันก็จะมีอ่า มีหลายเลยทุกคนแต่ลินดาสิยกแต่สิบอย่างมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าถ้าบอกไปมันก็คือจะมีหลายอย่างอะนะเออมาพาไปเลย สิ่งแรกก็คือนี่เลยทุกคน อันนี้ก็แฟบ เป็นแฟบอ่าสามแจ๋วนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอันดับ ที่หนึ่งเลย ที่ให้เป็นอันดับที่หนึ่งที่เป็นสีนค้าไทยที่คนลาวต้องได้ใช้ก็คือมีสามแจ๋วโอโม่แล้วก็ แฟบหลายๆยี่ห้อเนาะนี่แต่ว่าลินดามักใช้สามแจ๋ว เพราะมันรู้สึกว่าสามคนมาซักช่วยกัน อ่า อันดับที่สองก็จะเป็นนี่เลยก้านยาสีฟันเนาะทุกคน ก้านยาสีฟันคอเกต อันนี้ก็ก็คือบ่แพงเนาะ เป็นที่นิยมชมใช้เป็นอันดับที่ให้เป็นอันดับที่สองนะทุกคน แปรงสีฟัน แปรงสีฟันและที่ยังขาดบ่ได้ก็คือ เป็นน้ำยาสีฟันเนาะทุกคน นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้เขาเรียกว่า ซอส นี่ แล้วก็จะมี คอเกต แล้วก็มีดอกบัวคู่ ก็คือเป็นสีนค้าไทยที่คนลาวใช้ประจำเลย เป็นอันดับสามเนาะทุกคน นี่จะมีแบบ สูตรเกลือแบบหยังเราก็จะรู้หมดเลย ก็จะใช้คือจั่งกับฝั่งไทยเลยเนาะ อืม มา เป็นอันดับสี่กันนั่นเอง ก็คือ เป็นสบู่ สบู่ในตำนาน กานกแก้ว ก็คือ สบู่ในตำนาน นี่สบู่ลักกับสบู่กานกแก้วนะทุกคน ที่นิยมใช้แต่ว่าลินดานี่ก็มัก แต่ลินดามักตัวสีเขียวนะทุกคน ลินดาใช้สบู่กานกแก้วตัวสีเขียวอยู่ อันนี้ก็คือ เป็นสบู่ ที่มักชมใช้ อันดับที่ห้าเลย ถ้าว่าถามว่าถึงซักเครื่องแล้ว ก็ต้องมี กลิ่นหอมของซักเครื่องก็คือ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือมีดาวนี่ มีอ่า อีหยัง มีดาวนี่แล้วก็มีหยังเนาะ ลินดาก็ลืมแหละแต่ส่วนหลายก็จะมักใช้ดาวนี่นะทุกคน เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม อ่ะไปมาต่อกันเลย นี่จะให้มาให้เบิ่งก่อนเนาะนี่ และก็ที่มักใช้ที่สุดในหมู่เด็กน้อยก็จะเป็นนี่เลยแผ่นเพิดคือคนลาวก็จะใช้แผ่นเพิด คนไทยซะส่วนหลายเนาะนี่แผ่นเพิด อืม ก็ก็คือจะคักเนาะแบบนี้นะ ตัวนี้หันราคาก็คือถูกและก็ดีเนาะก็เลยเอามาตลอดแล้วก็หมดตลอดมา คือพลาดบ่ได้แล้วก็คือ อัน น้ำปลานะทุกคน นี่ น้ำปลานี่ก็คือขาดบ่ได้เลยแต่ว่าน้ำปลานี่จะรวมให้อยู่ ถึง เครื่องปรุงก็คือจะรวมเป็นประเภทเดียวกันเลยเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็คือจะมี นี่เลยแป้งนัวและก็ มี กะทิ กะทิก็จะมีทั้งสองแบบเลยกะทิซาวเกาะนี่แล้วก็จะมีซอสหอย แม็กกี้อันนี้ก็คือของไทยหมดเลยนะทุกคน นี่รวมถึงน้ำส้มสายชูก็ยังเป็นของไทยเนาะทุกคน มา อันดับที่เจ็ดเลยเนาะมามาต่ออันดับที่แปดกัน ที่ขาดบ่ได้ก็คือจะเป็น น้ำมันน้ำมันแต่ช่วงนี้ น้ำมันแปลงรถก็แพงน้ำมัน กุ๊กก็แพงคือน้ำมันกุ๊กก็คือจะอยู่ตุก ร้อยบาทแล้วนะทุกคน อันนี้ตุกร้อยบาทเลย อืม ตอนนี้ มันก็จะขึ้น ไปในราคาที่สูงมากเลย ตุกละร้อยเนาะทุกคนแต่ถามว่าตุกละร้อยอยู่ไทยแพงบ่ก็บ่แพงแต่ว่าถ้าตุกละร้อยอยู่ลาวก็แพงเนาะเพราะว่ามันก็ถึงตุกห้าสิบพันเลย อืมมามาต่ออันดับสุดท้ายกันที่คาดบ่ได้เลยมาโซนนี้โซนนี้ นี่ เป็นกาแฟเนาะทุกคน แต่กาแฟนี่กะ อันดับสุดท้ายนี่ก็ยกให้กาแฟ กาแฟนี่ก็คือเป็นกาแฟที่ได้ขายดี very good มากเลยในแต่ละมื้อคือเอามาเท่าใดก็บ่พอนี่ คือกาแฟ แต่ว่า ถามว่ากาแฟลาวกับกาแฟไทยนี่มันมีกาแฟดาวนะทุกคนเป็นของคน อันนี้เป็นของคนลาว แต่ว่า กาแฟตัวนี้ก็ต้อง ยกให้กาแฟดาวนะทุกคนเป็นกาแฟของคนลาวคือเจ้าของก็อยู่ที่ปากเซเนาะ คือ สามอย่างนี้ ต้อง ยอมยกให้กาแฟดาวนะอยู่ในลาวคือเขานิยมกาแฟดาวหลายกว่านะทุกคน มีทั้งรสนม รสนม รสบัวนม เบอร์รี่ อืม ประมาณนี้เลย จากที่มีกาแฟแล้วนะทุกคน คนลาวเขาก็ยังมักที่จะกินนม นมก็คือเป็นนมไทย แต่ช่วงนี้บ่ได้ขายดีแล้วนะทุกคน เพราะว่านมก็ขึ้น ก็เลยลินดาก็เลยบ่ได้จัดให้เป็นสิบอันดับนะทุกคนที่ได้ขายดี เพราะว่าช่วงนี้นมก็ขึ้นนะทุกคน นี่เล็กตะซอย แต่ว่า sorry นะทุกคน เพราะว่าตอนยังน้อย ลินดาจะบ่ได้กินเล็กตะซอย เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อก็เลยได้ความสูงว่าร้อยห้าสิบนะทุกคน ทุกคนก็อยากให้ลินดาสูงขึ้น แต่ลินดาก็อยากสูงขึ้นคือกันนะทุกคน แต่มันเป็นไปบ่ได้ สิ่งใดที่มันเป็นไปบ่ได้แล้ว ก็จะต้องยอมรับกับมันแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเนาะ อืม ก็จะมีนมบีนอกบีหน้า นี่ นี่ และสิ่งที่สำคัญ <laughs> ไพ่นะทุกคน ไพ่นี่ก็บ่แม่น บ่ฮู้นะทุกคน บ่มีภาษาไทย ก็น่าจะเป็นของต่างประเทศบ่ เพราะว่ามันบ่มีภาษาไทยเลย แต่ไพ่นี่ก็บ่ค่อยได้ขายดีเท่าใดนะทุกคน เพราะว่าบ่ค่อยมีไผกินในช่วงนี้ อันนี้ก็คือดมนีน่า ถ้าว่าดมนมดีน่านี่ก็ ถ้าว่าเทียบเป็นเงินไทยก็ อ่า ตอนนี้ก็ถืออยู่ที่สามบาทนะทุกคน แพ็คสามบาท คนไทยก็ อ๋อ ช่วงนี้คือของที่ลาวถูกจัง ถูกนะทุกคน เพราะว่าเงินไทยขึ้นสูง อ่า แต่เงินลาวถูก ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อ่า แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ แต่ลินดาขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งให้ทุกคน เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนี่ นี่ก็คือ <laughs> เครื่องประทังชีวิต อันนี้ก็คือไวไว ยำยำ แต่ว่านี่เป็นของเวียดนะทุกคน แต่ว่าช่วง ช่วง ช่วงก่อนๆคือแต่ว่าลินดาเพิ่มมาให้ซื้อเพราะว่าช่วงนี้คนลาวก็จะหันไปนิยมของเวียดแทนนะทุกคน เพราะของเวียดถูกกว่า คืออันนี้ก็คือที่แก๊สแปดสิบพันแล้วนะทุกคน คือแก๊สร้อยกว่าแล้ว ปกติอันมันแก๊สละร้อย แต่ตอนนี้แก๊สละร้อยก็ได้แล้ว อืม อันนี้ก็คือให้เพิ่มเติมว่าให้เบิ่งว่า นี่ก็คือสองถุงร้อยบาทแล้ว อุ๊ย สองถุงสิบบาทอะไรเนาะ เพราะว่ามันถึงห้าพันกีบ แม่น สองถุงสิบบาทนะทุกคน ถ้าฟังไทยก็เออมันก็ถูก มันถูกนะนี่ แม่นมันถูกนะทุกคน เพราะว่าตามอัตราเลทเงิน อันนี้ก็คือเป็นอันดับเพิ่มเติมมาให้เลย นี่ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน แต่มันก็ยังมีอีกหลากหลายเลย ยังมีหลากหลายแต่ลินดาขอยกตัวอย่างให้ทุกคนมาเบิ่งซะนี่เนาะว่า สินค้าของคนไทยคนลาวกับมักนิยมสมใช้เนาะทุกคน แต่ถามว่า ของคนลาวมีบ่ คือใช้แต่ของไทยก็มีคือกันนะทุกคน อย่างแฟบนี่ก็ แต่ว่าหมดไปแล้วเนาะก็คือแฟบชื่อว่าสบายดี อย่างสไลด์ก็มีของคนลาวคือกัน เขาก็มักใช้ของคนลาวคือกัน และ อย่างแป้งนัว ตอนนี้คนลาวก็มีแป้งนัวเองแล้วนะทุกคน มีแป้งนัวเป็นของตัวเองแล้วก็คือชื่อว่าแป้งนัว ชื่อว่าแป้งนัวอืม สาลิกาเนาะทุกคน ลินดาหาก็เห็นใน เฟซบุ๊ก มา ตอนนี้ประเทศลาวก็เริ่ม มีของเป็นของตัวเองหลายขึ้นเนาะทุกคน และก็ในราคาที่ถูกเนาะ แต่ว่าก็ กลิ่นของคนไทยไปพร้อมของคนลาวไปพร้อมเนาะ แต่อย่างลินดานี่กินหยังก็ได้เนาะทุกคน <laughs> เป็นคนง่ายๆ <laughs> โอเค และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็สิจบคลิปลงแล้วเด้อทุกคน สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวลาวเด้อ บ๊ายบาย